ผมหันมาใช้รถแท็กลูกน้องคนเดียวขับปิกอัพใส่สลี่มาปุ๊บมาลงปุ๊บแล้วก็ทำงานได้เลยทำงานได้เร็วเลยละตีนึงประมาณ 40 ไร่ ผมก็ภูมิใจว่าผลงานของแชมป์เนี่ยได้ดีจริงๆ สวัสดีครับผมพิเชษฐ์นวเจริญอยู่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทอาชีพทำนาและรับจ้างตีนาเมื่อก่อนนี้ใช้รถล้อยางตีนามันไม่ค่อยดีใช้ลูกน้องเยอะด้วยมันเหนื่อยกับลูกน้องผมเพิ่งตัดสินใจหันมาใช้รถแท็กผมออกรถตีนาของแชมป์มาประมาณปีนึงแล้วผมก็ภูมิใจว่าผลงานของแชมป์เนี่ยได้ดีจริงๆการทำงานก็ดีประทับใจลุยหล่มได้ดีตีนานี่คล่องตัวกว่าล้อยางเยอะเลยความเย็นพอได้หมดห่วงว่าลูกน้องก็สบาย ผมไม่กล้าลงทุนที่จะซื้อ6ล้อเทรลเลอร์เพราะมันก็เพิ่มต้นทุนไปอีกเยอะลูกน้องคนเดียวขับปิกอัพใส่สลี่มาปุ๊บมาลงปุ๊บแล้วก็ทำงานได้เลยทำงานได้เร็วเลยละลูกค้าเห็นแล้วตีแล้ว ชอบใจตีนึงประมาณ 40 ไร่การรับจ้างเนี่ยใช้ได้เลยว่าผลงานดี หลังการขายเนี่ยบริการติดตามว่าเป็นยังไงเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยเขาโทรมาปุ๊บเนี่ยเขาจัดคิวมาให้เลยมีรถ service มาซ่อมเลยงานเร่งด่วนก็มั่นใจเรื่องอะไรทุกชิ้นบริษัทแชมป์เนี่ยผมก็ตัดสินใจแล้วผมก็ ดีสำหรับผมถ้าสนใจจ้างตีนาติดต่อได้ 0898598325 พิเชษครับรถแท็กแชมป์เยี่ยม